พากันร้องเพลง ขึ้นเวทีร้องเพลงพุ่นได๋ นี่บ่คือเหตุผลอยากมาเฮือนป้าน่ะ ฮะ นี่บ่คืออยากมาเฮือนป้าแบบนี้บ่ มาร้องเพลงนี่บ่ ร้องเพลง Let it go. Let it go. ยุงกัดบ่
Baby girl.
Baby girl.
Baby girl. Baby girl. Baby girl.
พากันไปทางใดลูก รถมันบ่มีตีนแล้วลูก รถมันตีนมันหักแล้ว พากันแย่งตีนรถ รถกินนี้เนาะ มันหัก มันหักนะ เอื้อยบอกมันหัก เห็นบ่ ตีนมันหักแล้วนะ ตีนมันหักแล้ว <laughs> มันมาบ่ได้ลูกน่ะ ตีนมันหักก็ได้ลูก รถบ่มีตีน
แม่
เออ <laughs> สบายดีป้าลุงก่อน โดย นี่จ้ะ บ่เฮ็ดซั่นนะว่าล่ะ สบายดีงามๆ เด้ ก้มหัวลงเด้ เอาเฮ็ดซั่นเนาะ สบายดีสิลูก ดีๆ แม่บอกนี่ นี่ แม่บอกสิลูก แม่จะให้เอาให้เบิ่ง โดย โดย โอ้ ตุ๊กตานะ นี่ นี่นะ อยู่นี่บ่ ร้องเพลงอ่ะ ร้องเพลงซั่นน่ะ เออ Let it go เอ้ย อย่าได้หัวฟาดพื้นนะ เฮ็ดซั่นกว่าน่ะ โอ้ย หาแนวเจ็บเจ้าของนะลูกเอ้ย แย่งกัน แย่งกันลูก แย่งกัน นี่ร้องเพลง นี่ร้องเพลง นี่ก็ร้องเพลงลูกล่ะ ฮะ เอื้อยเฮ็ด เอื้อยสิอัน มันสิล้ม ล้มฟาดพื้นนะ โอ้ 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 อ่ะ แน่จะเฮ็ดไปอ่ะ โอ้
น้องเกา
เออ
เกา
เกาแบบใด
แม่
โดย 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 โดย
ฮัลโหล
ฮัลโหล โอ้ย ล้มแม่น้อ ล้มแม่น้อ ล้มแม่น้
อ ดูดิฮะ ดูดิฮะ ป้า
โดย
เน่เน่
เออ เน่เน่บ่
เปลว เปลว
เปลวเฮ็ดบ่ เปลวเฮ็ด ยุงกัดบ่ลูก ยุงกัดบ่ แม่เอายาทาให้กันมา มันกัดอีหล่าบ่ ยุงบ่ได้กัดหล่าบ่ อยู่ใกล้พัดลมลูกหล่ะ เลี้ยงนอกบ่ใช่บ่ เมือบ่ มาหาแม่มีบ่ เฮ้อ มาเอาเด้ แม่มาเอาพริกบ่ มาตามลูกบ่น่ะ ฮะ เป็นหยังน่ะ เป็นหยังน่ะ คันๆ แม่มาตามแล้ว เฮ้ย ใส่ ใส่ อ่ะ แม่ถ่ายมา อ่ะ อย่าถ่ายเลย อ่ะ ใส่ลูกใส่ เออ เอื้อยฉันน้องฉันน่ะเมือ เอื้อยฉันน่ะเมือ น้องฉันน่ะเมือ เอื้อยเมือเด้ ให้น้องเมือปะ ใส่มาแม่ถ่ายมา ใส่แม่ชวนเมือละบัดนี้ เมือบ่ ของพ่อบ่ แม่นบ่ของลุง ลุงเฮิม เฮิม <laughs> ตกแปะแปะ กระเป๋าลุงเฮิม เฮิม <laughs> เก็บไปยังของหลิ้นนะลูก เก็บของแคก้าอยู่ ในเมือแหละ เฮ้ย เฮ้ย ของพ่อบ่น่ะ ของพ่อไผ
แม่ คันแน่
เอาแน่ๆ คัน
มาไป
ไปใช้บัตร เมือบ่ เมือแหละ เมือก็เมือไป ไปเมือ นี่ เอาอยู่นี่
ไปลูกไป
ไปใส่เกิบไป
ไปดิ
มาในเฮือนป้าโพกได้กับเมือเนาะ บ่เก็บเลยเนาะ
ไปลูกไป
อยู่ อยู่ เอ้า มาก็ยากกันกินบัดนี้ ให้ป้าล็อกเฮือนก่อน มีอยู่ เป็นหมากอยู่
หมากเดียว
เฮ้ย เป็นโรคอยู่ไหน
นี่มาทางนี้ลูก
เป็นได้หมากอยู่ เฮ้ย
พี่ลูก
เออ นี่ไป ไป ชุ เอาหยัง ไปพู้นบ่ไปยำไกล มันเปลวไป เปลวพาน้องไปทางไหนเปลวเลย น้องกับกูไปนำดอก
มันคือเอิ้นยากแท้
ไปย่างดูย่างไป สาสุ ไปสามีไป ນຳສາມີໄປລູກໄປ. ຍ່າງທັນສາມີໄປ. ສາມີເດີ້ ເດີ້ ແມ່ນສາສຸເດີ້. ເອີ ອາສຸບໍ່? ສາມີເດີ້ລູກເດີ້ ແມ່ນອາສຸເດີ້ລູກເດີ້. ຂີ້
ຕ້ອງຢຽບມັນລູກ.
ມັນຢາເພິ່ນໄດ້ໃຫ້ແມ່ອຸ້ມໄດ້ຄົນນີ້. ຫຼາຍໆໄດ້ເພິ່ນນະ. ຫາວ່າໄດ້ວ່າໄດ້ໃຫ້ອຸ້ມໂລດ ລູກກໍໄດ້. ເອີຍ ອອກກຳລັງກາຍບໍ່? ຂີ້ ຂີ້ ຢຽບຂີ້.
ໃຊ້ຍັງບໍ່ໄດ້ຢຽບ.
ຂີ້ງົວ.
ໂອ້ ຈັກຢູ່ພຸ້ນເນາະ. ຄົນນີ້ຄືຈັກຄວາມ
ຂີ້ງົວ.
ພາໄປເພິ່ນນະ. ບໍ່ໄປແລ້ວເນາະ ແມ່ອຸ້ມຢູ່ ເຮົາຈະໄປຈະກະລົງແລ້ວອະ.
ຈັກຄວາມແທ້ ຂີ້ງົວ.
ຂີ້ງົວບໍ່ລູກບໍ່? ອໍ
ຂີ້ງົວ.
ຂີ້ງົວ.
ແມ່
ແມ່ລະຫາຢູ່ຕິ.
ສະບາຍໃຈຄົນເນາະ.
ຫາດິນນີ້ຍັງບໍ່ລືມຢູ່ເນາະ. ສີແດງໆຢູ່ເຮືອນປ້າກໍໄດ້. ເຮືອນປ້າກໍຈະຫົກທາງໄປກັບແມ່ນະ.
ຂີ່ຂຶ້ນ ຂີ່ຂຶ້ນ ຂີ່ຂຶ້ນນີ້.
ອ່ະ ນ້ອງຍ່າງໄປເລີຍ ໄປ ໄດ້ຍັງນະ? ໂອ້ຍເນາະ ລູກນີ້ກໍໄດ້ ໃຫ້ອຸ້ມອີກ.
ຄົບ ຍຸງຄົບ.
ຍຸງຄົບບໍ່? ຫາມືເສຍໂລດ. ນີ້ ເຫັນບັກນັອດນະ.
ມັນຍັງບໍ່ສຸກ.
ແມ່ນຕູ້ເລີ່ມໝາກສຸກເນີ ເອົາໃນມາບານນີ້.
ກໍມັນເດືອຊິລູກ.
ຈະໃສ່ໜ້າຢັດເມື່ອມັນຂາດບໍ່ເດັດເນາະ. ມີສະເພາະ
ຍອດມັນບໍ່ຄ່ອຍປົ່ງ ມີຢູ່ພໍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ເຮົານີ້ ບໍ່ ໜ້າຝົນນະມັນບໍ່ປົ່ງ. ປົ່ງມັນແຂງ.
ມັນເປັນໝາກແລ້ວເນາະ ເປັນໝາກ.
ໄປຍັງໄດ້ສອງສາວນີ້.
ເອົາໄມ່ອອກ.
ເອີຍ ອ່ະລູກອ່ະ. ເອົ້າ ຂະໜົມເພິ່ນແມ່ບໍ່ມີວ່າຊະ.
ຂະໜົມແມ່ບໍ່ມີເປັນເພັດ.
ເອົ້າ
ມັນມີແຕ່ໂຕຫວານ.
ໄປຢາກໄປກໍໄປເລີຍ ປ້າບໍ່ໄດ້ໄປເດ້. ບໍ່ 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 ບໍ່ໄປ. ຂະໜົມຮ້ານແມ່ກໍມີ ໄປຊື້ຮ້ານຜູ້ອື່ນບັດນີ້. ເອົ້າ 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 ໄປຮ້ານແມ່ໄປກິນຟຣີ ໄປຮ້ານຜູ້ອື່ນໄປຊື້ບັດ.
ໜູຊື້ຮ້ານເພິ່ນມັນແຊບກວ່າ.
ລົດມາແລ້ວ ໄປ ຍ່າງພຸ້ນ ທາງນັ້ນລູກ ໄປ ລົດໄປ. ຕັນທາງ ຢ່າຕັນທາງລົດເພິ່ນ.
ໄປພຸ້ນ ໄປ ໄປຫາແມ່ໄປ. ເອົາ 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 ມາລູກໄປ. ຫື ໃຫ້ລູກ.
ແມ່ນ້ອງຊິຊ້ຳນ້ອງບໍ່?
ນ້ອງ
ນ້ອງເນາະ.
ນ້ອງຊິຊ້ຳແດ່.
ໃຫຍ່ໄວເນາະ.
ໃຫຍ່ໄວຢູ່.
ນີ້ ເຮົາຊິຊ້ຳໂຕໃດ.
ເອີ ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ.
ໃຫຍ່ກວ່າເອື້ອຍເດ້.
ເອີ ໄປລົດ ໄປລົດ ໄປ ໄອ້ເປວຊິເມືອແລ້ວລະ. ເປວຊິເມືອແລ້ວ ຢູ່ດີຊິເມືອປະນີ້ ນີ້ໄດ້ນີ້ໄດ້. ໄປ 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 ລູກມາ. ໜ້າຈະໄປໃສນະ? ເອົາຫຍັງນະ ບ້ານແລ້ວເທີ ໄປມົ້ວໄດ້ລູກຫຼ້າ ເອົາຫຍັງນະ? ເອົາໃຫ້ມາແມ່. ທາງໃດບັດນີ້ ຍ່າງໄປໃສບັດ? ມາ ແລ້ວກັນຍ່າງເມືອບໍ່? ເມືອບໍ່ລູກ? ຫຼົບລົດເດີ ສຽງລົດມາດັງ ຫຼົບມາຝັ່ງນີ້ ມາຝັ່ງນີ້ລູກ ມາຝັ່ງນີ້ ລົດມາໄຫນວະ ເລັວໆໆ ເຫັນແລ້ວລົດກ່ອນ ເອົາ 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 ເຮີ້ຍ ເອົາ
ແມ່
ມາ ກັບມາ ກັບມາບັດນີ້ ກັບມາ ມາຫາແມ່ພຸ້ນ ແມ່ມີພຸ້ນ ໄປ ມາພີ້ ມາໄວ້ ມາລູກມາ. ເອົາ ບໍ່ມີຫຍັງ ເຮືອນເຖົ້າ ເຮືອນລຸງດີຊິມີຫຍັງ ລຸງດີບໍ່ຢູ່. ມາພີ້ລູກມາ ມາໄວ້. ນີ້ມາພີ້ລູກ ເອົາ ເອົາ
ນີ້
ແລ່ນເບິ່ງໜ້າເບິ່ງຫຼັງຕິ ໄຫ້ຢ່າງດຽວເວີຍ ເນາະຢູ່. ອັນນີ້ກໍໜ້າງໍ ອັນນັ້ນກໍໜ້າງອກພຸ້ນນະ ນີ້ໜ້າງໍນີ້.
ທຳມະດາແລ້ວ ຍຸກນີ້ຍຸກແທ້ເນາະ.
ປະ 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 ໂອ້ໂຫ ແມ່ເນາະ.
ສຽງໄຫ້ ສຽງໄຫ້ວ່າມັນຄຽດເດ້ຫະ.
ນີ້ ເມືອບໍ່ບາດນີ້ ເມືອໄດ້ ເມືອໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ບາຍບາຍ.
ດຽວບາຍ ກ່ອນເໝາະບໍ່ລູກ?
ມາຂະໜົມນະ.
ກ່ອນໝໍລູກບໍ່?
ສັ່ງບໍ່ ສັ່ງບໍ່ ສັ່ງບໍ່?
ເອີ ຂີ້ດຸ ເອີ
ເອົາໄປ.
ເອີ ໂອເຄ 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 ໂອເຄ.
ຄັບ ເມືອຄ່ຳ.
ແມ່ເຂົາບອກເຖົ້າກ່ອນລູກ ເຂົາເປັນປ້າຖ້າໄປ ແມ່ບອກເຂົາບອກເຖົ້າກ່ອນ. ເຂົ້າໄປນຳແມ່ບໍ່?
ລົດລູກລະ ລົດ
ໄປນຳແມ່ບໍ່? ຢູ່ນຳປ້າຖ້າ.
ມາ ປ້າມາ.
ຊິໄປບໍ່? ໄປນຳເຖົ້າບໍ່ຊະ?
ໄປ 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 ໄປ.
ບໍ່ໄປ ເອົາເອື້ອຍໜ້າບໍ່ຊະ?
ໄປຫາເປວ ລຸງນຸກ.
ຕອນນີ້ໜ້າທີ່ນີ້ຢູ່ນຳແມ່ຢ່າງດຽວ.
ແມ່ ໄປຫານຸກ
ໄປແລ້ວລູກ ໄປ
ໄປບໍ່?
ເພິ່ນຊິງໍແງໄດ້ນີ້.
ປ້າຈັບນີ້ ຈັບນີ້ ບອກຍາກ.
ມາ
ນາປ້າອູ ອູມາ. ແມ່ນະ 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 ໂອ້ ແມ່ນະ ແມ່.
ເອີ
ເພິ່ນໄຫ້ ເບິ່ງແນ່ ໄຫ້ກໍບໍ່ໄປໄດ້ນີ້ ເພິ່ນໄຫ້.
ມຶງ
ເອີຍ
ລຸກ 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 ລຸກ.
ຕົວຢ່າງກັນບໍ່ຕ້ອງນາວໆ ຕົວຢ່າງກັນນາວໆ. ໝາ
ຫາງມັນໄປໃສອະ?
ຫາງກໍຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ຫາງມັນດີ.
ຫາງຂອດບໍ່? ຫາງມັນຂອດເຂົາບໍ່?
ຫາງມັນຄືເປັນແບບນັ້ນອະ?
ຮະ? ນີ້ບໍ່ ເຂັມຂອດເຂົາງາມແລ້ວກົ້ນມັນລີບເປັນໝາບໍ່ໄດ້ນີ້.
ເອີຍ ໝາໂບ້.
ເນາະລູກເນາະ.
ເປົາເປັນໝາໂບ້.
ແມ່ມາ ແມ່ອອກມາ ແມ່ອອກມາ.
ເປົາ ເປົາ.
ເປັນໝາໂບ້ໄອ້ນີ້.
ແມ່ນແມ່ອອກມາ ແມ່ເຂົ້າໄປຫາເຖົ້າ. ນີ້ນຳເນ່ພຸ້ນນະ ເນ່ ເນ່ແດນພຸ້ນນະ. ບໍ່ແລ່ນບໍ່? ເນ່ບໍ່? ໄປນຳໜ້າບໍ່?
ໄປເບິ່ງລູກໄປ.
ເພິ່ນນະ ອາແມ່ວ່າ.
ນີ້ ນີ້ ບໍ່ເມື່ອຍນະ.
ຍັບເຂົ້າມາ ຍັບເຂົ້າມາແດ່ເອີຍ.
ນີ້ຈະໄດ້ຕັດເອົາລົດເດ້.
ລົດ ລົດກັນລູກຫຼະ.
ທາງໜ້າມັນຊິກັບທາງຫຼັງຢູ່ບໍ່? ຮະ? ມີກັບທາງຫຼັງຢູ່ບໍ່? ແລ້ວທາງໜ້າເກົ່າກັບມາທາງໜ້າ ຂາຍຊື້ໃຫ້ແດ່.
ໄປ ໄປ.
ສົ່ງໄປເດີ ເອົາເງິນອອກກ່ອນ.
ຟັງລົດເດີ. ຈ້ະ ຈ້ະ.
แบะ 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 แบะ
ສຽງຫົວເລາະເພິ່ນນະ.
แบะ แบะ แบะ
ສຽງຫົວເລາະກັບສຽງໄຫ້ແຕກຕ່າງກັນເລີຍ. ໂອ້ ລູກຫຼ້າ ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນ. ລະວັງ ລະວັງເດີ້ຫຼ້າ ດິນລະວັງແນ່.
แบะ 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 เน่ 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 ต้องเต้นติ
ເຕັ້ນດູຫຼ້າ ເຕັ້ນ ເຕັ້ນ.
แบะ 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 ไม่ได้คนดิ แบะ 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 ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ แบะ แบะ
ລະວັງລົ້ມແມ່ລູກເອີ້ຍ. ລົດມາແລ້ວ ລົດມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ຫຼົບ ຫຼົບລົດກ່ອນ.
ຢື
ນ ຢືນຢູ່ຂອບທາງລູກ ຢືນ ຢືນ. ຈັບນ້ອງໄວ້ນີ້.
แบะ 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 แบะ
ຈັກປິກເລີຍ. ຂໍສາມຊ່າ. ຂໍສາມຊ່າບໍ່ລູກ? ຂໍສາມຊ່າ.
นี่ แบะ แบะ แบะ
ແມ່ນ້ອງນ້ຳປິງ ພາສາບຸນ.
ຢ່າໃຫ້ພາກັນເຮັດແນ່ ຕ້ອງເຮັດອັນນີ້ ຕ້ອງແบະ ແບະ ແບະ ອີກແລ້ວ ແບະ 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 ຢຸດ ແບະ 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 ຢຸດ ຕ້ອງແບະ ແບະ ແບະ
ລົ້ມເດີ້ ລະວັງລົ້ມເດີ້.
ຢຸດ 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 แบะ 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 หยุด นี่ เอาไปนี่ แบะ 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 นี่ เอาไปนี่